กินขมิ้นชันแล้วผิวสวยจริงหรือ วันนี้นะคะหลายๆคนก็สอบถามเข้ามาถึงวิตามินที่จะช่วยเรื่องของบำรุงผิวพรรณให้ผิวเนี่ยฝ้าจาง สวยใสไร้สิวฝ้ารวมไปถึงอยากจะดูอ่อนวัยด้วย และหนึ่งในนั้นก็คือขมิ้นชันค่ะที่ถามเข้ามาว่ากินแล้วผิวจะสวยจริงหรือ ในขมิ้นชันนะคะ ต้องบอกก่อนว่ามันคือสมุนไพรค่ะที่หลายๆคนเอามาดูแลสุขภาพแล้วก็มีสรรพคุณเรื่องของความงามด้วย หลายคนที่อยากจะสวยงามอันนี้ต้องบอกเลยนะคะ ห้ามพลาดเลย ถ้าเกิดว่าคุณอยากกินวิตามินแบบรวมเลยในหนึ่งเดียว และไม่อยากจะสรรหาเยอะแยะมากมาย ขมิ้นชันคือคำตอบค่ะสำหรับเกดนะคะทำไมถึงเลือกขมิ้นชัน ผงเหลืองๆเนี่ยมันอุดมไปด้วยคิวคามิน สารคิวคามินตรงนี้จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระคำว่าต้านอนุมูลอิสระคือจะช่วยให้ผิวของเราดูอ่อนวัยขึ้น และช่วยลดเรื่องของอาการอักเสบค่ะ ไม่งั้นนะก็ถ้าเกิดอาการอักเสบมันก็จะเกิดอะไรขึ้นพวกฝ้าเลือดหรือว่าในเรื่องของสิวอักเสบ ผิวที่อักเสบนะคะ ใครที่รู้สึกว่าผิวมีผื่นคันง่ายๆผดผื่นง่าย ขมิ้นชันก็คือคำตอบเช่นกัน นอกเหนือจากนี้ที่ว่าเป็นวิตามินรวม เขาก็รวมด้วยวิตามิน A C แล้วก็ B1 B3 เกลือแร่ต่างๆอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะได้ตัววิตามินที่ประหยัดราคาไม่สูงแล้วก็ปลอดภัยไม่มีในเรื่องของผลข้างเคียง ไม่ต้องกลัวในเรื่องของผลข้างเคียงนะคะ ก็แนะนำขมิ้นชัน เพราะว่าใช้กันมายาวนานมากๆสำหรับขมิ้นชันสามารถจะนำมาปรุงกับอาหารได้ด้วยอย่างที่เราทราบ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยตัวขมิ้นชันที่อัดเป็นผง หรือว่าบรรจุแคปซูลเป็นผงของขมิ้นชัน อันนี้เราสามารถจะกินได้เพื่อช่วยในเรื่องของสุขภาพ ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ อาการอักเสบ หรือว่าช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ แล้วเรื่องผิวก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะสำหรับเวลาที่กินนะคะ ควรจะกินเวลาไหน เกดแนะนำเลย ถ้าเป็นทริคของเกดกินขณะท้องว่าง ถ้าคุณไม่ได้เป็นโรคกระเพาะนะคะ ไม่ได้เป็นโรคกระเพาะอาหาร กินก่อนอาหารเลยค่ะ ท้องว่างจะดูดซึมได้ดีที่สุด ก็ส่วนมากก็จะเป็นตอนช่วงเช้า ตื่นมาปุ๊บเกดก็จะกินเลยค่ะ ประมาณ 3 แคปซูลนะคะ กับน้ำอุ่นๆเข้าไปในร่างกาย ก็จะช่วยให้ผิวของเราสะอาดสวยใส ไร้สิวฝ้า ดูอ่อนเยาว์ด้วยค่ะสำหรับใครที่เป็นโรคกระเพาะอาหารก็เปลี่ยนนะคะ จากก่อนอาหารก็กินเป็นหลังอาหารได้ วันนี้เกดมีแนะนำด้วยตัวนี้เลยค่ะ ที่เกดกินนะคะ ก็เป็นขมิ้นชันแคปซูล ใน 1 กระปุกตรงนี้มี 100 แคปซูล ราคาพิเศษ 150 บาทเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อพร้อมชุดดูแลฝ้าของ KETHY ลดไปเลยค่ะ กระปุกนี้เหลือ 99 บาทเท่านั้น ทักมาได้เลยนะคะ และในนี้เนี่ยมีอย.ปลอดภัยสิ่งที่คุณควรคำนึงสำหรับขมิ้นชันนะคะ ถ้าเป็นผงๆไม่ได้บรรจุแพ็คออกมาเอง อันนี้ต้องระวังเรื่องของความสะอาดเชื้อราต่างๆด้วย ควรจะบรรจุในแพ็คที่ซีลเรียบร้อย แล้วก็มีวันเดือนปีที่ผลิตหมดอายุ สถานที่ผลิตต่างๆ มีเลขอย.ก็คือจะปลอดภัยสำหรับคนที่กินอย่างเราๆด้วย ได้เรื่องความสวยสุขภาพก็ต้องปลอดภัยด้วยสำหรับใครที่กำลังดูแลเรื่องของผิวนอกเหนือจากการกินเข้าไปแล้ว การดูแลด้วยการบำรุงก็สำคัญ วันนี้แนะนำเลยชุดดูแลฝ้าของ KETHY นะคะ 3 ชิ้น 3 ขั้นตอน ก็จะมีเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำ และเราก็ตามด้วยกันแดดนะคะ ที่จะต้องไม่ลืมเลยทาทุกวัน ถ้าเกิดไม่อยากมีฝ้าขึ้นหรือว่ามีรอยริ้วรอยเหี่ยวย่น เพราะ UV มันทำร้ายผิว ก็ด้วยตัวนี้ค่ะ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ตัวนี้นะคะ 100 กรัม ทาได้ทั้งหน้าและตัวเป็น physical sunscreen ด้วย มีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ที่ช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสงค่ะ ตัวสุดท้ายล้างหน้าได้ดี ด้วยสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง ล้างหน้าได้ดีไม่แห้งตึงนะคะ ตัวนี้ feeling หน้านุ่มๆหลังใช้เลยกับเซตนี้ ในราคาเพียง 1,260 บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษา KETHY นะคะ เราเป็นกำลังใจทุกเคสค่ะ ขอบคุณมากค่ะ